สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Deep Dive ครับ วันนี้เรามีเรื่องที่ เอ่อ ต้องบอกว่าร้อนแรงมากในวงการรถยนต์ไฟฟ้า มีคำถามเข้ามาเยอะมากเกี่ยวกับ Geely อี เอ็กซ์ สาม แต่ว่าเราขอเคลียร์ประเด็นสำคัญก่อนเลยนะ รุ่นที่กำลังเขย่าตลาดไทยอยู่ตอนนี้ จริง ๆ แล้วคือ Geely อี เอ็กซ์ สอง ครับ
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญคือเป็นการเปิดตัวรุ่นพวงมาลัยขวาครั้งแรกในโลกที่นี่เลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมรถคันนี้ถึงกลายเป็นตัวเปลี่ยนเกมได้
คือนี่ไม่ใช่แค่การเปิดตัวรถรุ่นใหม่ธรรมดานะคะ แต่มันคือการประกาศสงครามราคาเลย เป็นกลยุทธ์ที่เล็งเป้าไปที่คนอยากมีรถ อี วี คันแรก และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ มันกำลังจะไปแย่งลูกค้ากลุ่ม Eco Car มาด้วยค่ะ
โอ้โห น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันก่อนเลย ทำไมถึงมีความสับสนระหว่าง อี เอ็กซ์ สาม กับ อี เอ็กซ์ สอง ครับ คือมันเป็นคันเดียวกันที่แค่เปลี่ยนชื่อหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ เป็นคนละคันกันเลย ตัว อี เอ็กซ์ สาม ที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อเนี่ย เป็นรุ่นเก่าที่เปิดตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็เลิกผลิตไปแล้ว แต่ อี เอ็กซ์ สอง ที่มาไทยนี่คือ คือรถที่ถูกพัฒนาขึ้นมาใหม่เลยค่ะ
อ๋อ
มีการเปลี่ยนแปลงทางวิศวกรรมที่สำคัญมาก จุดที่ชัดที่สุดคือฐานล้อที่ยาวขึ้นเป็น สองพันหกร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร และที่เหนือความคาดหมายที่สุดเลยนะ คือมันเปลี่ยนมาเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหลังหรือ อาร์ ดับเบิลยู ดี ค่ะ
เดี๋ยวสิครับ ขับหลังเหรอครับ ในรถราคาเท่านี้เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ขับเคลื่อนล้อหลัง
ปกติเราจะเจอในรถสปอร์ตหรือรถยุโรปแพงๆ ไม่ใช่เหรอครับ ทำไมเขาถึงเลือกทำแบบนี้ มันส่งผลดียังไง
นี่แหละค่ะ คือความน่าทึ่งของเขา การใช้แพลตฟอร์มขับหลังเนี่ย มันทำให้จัดวางพื้นที่ในห้องโดยสารได้ดีขึ้นมาก คือมันจะไม่มีอุโมงค์เกียร์มาเกะกะตรงกลางเหมือนรถขับหน้าไงคะ ทำให้ห้องโดยสารโปร่งกว่า กว้างกว่ารถในขนาดเดียวกัน
อ๋อ จริงด้วย
แถมยังช่วยเรื่องความมั่นคงในการขับขี่ด้วย นี่คือการส่งสัญญาณว่าจีลี่ไม่ได้ทำรถราคาถูกแบบขอไปที แต่คือคิดมาอย่างดีเพื่อตลาดนี้โดยเฉพาะเลย
โห แค่เรื่องขับหลังก็เซอร์ไพรส์แล้ว งั้นมาถึงจุดที่ทุกคนอยากรู้ที่สุดดีกว่าครับ ราคา ได้ยินว่ามันช็อกวงการจริง
ช็อกแน่นอนค่ะ ราคาเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะ รุ่นโปรเริ่มต้นที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ๆ สามแสนเก้า
ใช่ค่ะ และรุ่น Max ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ไม่ถึง สี่แสน นี่มันราคาที่ เอ่อ พลิกเกมจริง ๆ นะครับ ทำลายกำแพงความคิดที่ว่ารถ อี วี ต้องแพงไปเลย แล้วด้วยราคานี้เราได้อะไรมาบ้างครับ มันจะใช้งานจริงได้แค่ไหน
บอกเลยว่าสเปคที่ให้มาเนี่ย สวนทางกับราคามากค่ะ อย่างรุ่น Max ตัวท็อปนะ วิ่งได้ไกลถึง สี่ร้อยสิบ กิโลเมตรตามสเปคโรงงาน
สี่ร้อยสิบ กิโลเมตร ต่อให้ใช้งานจริงอาจจะลดลงบ้าง แต่ก็ยังถือว่าเหลือเฟือเลยนะสำหรับการขับในเมืองหรือไปต่างจังหวัดใกล้ๆ แล้วเรื่องอื่นๆล่ะครับ นอกจากแบตเตอรี่ มีอะไรที่ทำให้มันคุ้มอีก
มีอีกเพียบเลยค่ะ ตัวถังเป็นทรง crossover ทำให้มีพื้นที่เก็บของท้ายรถเยอะถึง สามร้อยเจ็ดสิบห้า ลิตร และที่รถในราคานี้ไม่เคยมีมาก่อนก็คือ frunk
ฟรังก์
ที่เก็บของด้านหน้าค่ะ มีมาให้อีก เจ็ดสิบ ลิตร
โห
แถมยังมีระบบ วี ทู แอล ที่จ่ายไฟออกจากรถได้ เอาไปแคมปิ้งหรือใช้ตอนไฟดับได้เลย
ครบเครื่องมาก
และที่สำคัญคือการรับประกันแบตเตอรี่นาน แปด ปีหรือ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตร เพื่อสร้างความมั่นใจให้คนซื้อค่ะ
พอได้ยินสเปคกับราคาแบบนี้แล้ว ผมว่าคนที่จะซื้ออีโคคาร์ต้องมีลังเลกันบ้างแหละครับ เพราะนี่มันคือทางเลือกใหม่ที่น่าสนใจมาก มันไม่ได้แข่งกับแค่รถ อี วี ด้วยกันแล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ นี่คือกลยุทธ์ Volume Play ของ Geely ที่ต้องการสร้างฐานลูกค้าให้ได้เร็วที่สุด และอีกหมัดเด็ดที่ทำให้กลยุทธ์นี้สมบูรณ์แบบนะคะ คือการไปจับมือกับกลุ่มธนบุรีมาเป็นผู้จัดจำหน่าย
อ๋อ กลุ่มธนบุรีที่ประกอบรถ Mercedes-Benz นั่นเอง
ใช่เลยค่ะ เรียกว่าจีลี่ฉลาดมาก เขาเดินเกมถูกจุด คือรู้ว่าคนยังกลัวๆแบรนด์จีนใหม่ๆอยู่ โดยเฉพาะเรื่องบริการหลังการขาย พอได้ยินชื่อกลุ่มธนบุรีเข้ามา
คนก็อุ่นใจขึ้นเยอะเลย
ใช่ค่ะ เป็นการใช้ทางลัดสร้างความน่าเชื่อถือได้ทันที
ชัดเจนเลยครับ สรุปภาพรวมของ Deep Dive นี้ก็คือ Geely อี เอส ทู เข้ามาเปลี่ยนภูมิทัศน์ตลาดรถยนต์ไทยอย่างสิ้นเชิง ด้วยการทลายกำแพงราคาทำให้คนทั่วไปเข้าถึงรถ อี วี ได้ง่ายขึ้นมาก ๆ แถมยังให้สเปคที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน และมีพันธมิตรที่แข็งแกร่งอย่างกลุ่มธนบุรีมาช่วยสร้างความมั่นใจอีกด้วย
แต่มันก็มีเรื่องที่น่าคิดต่อนะคะ กลยุทธ์ราคาสุดพิเศษแบบนี้ มันเกิดขึ้นได้เพราะพึ่งพานโยบายสนับสนุนการนำเข้ารถยนต์ไฟฟ้า หรือ ซี บี ยู
ครับ ที่เป็นการนำรถเข้ามาขายทั้งคัน
ใช่ค่ะ นี่จึงนำไปสู่คำถามสำคัญที่เราต้องจับตาดูต่อไปว่า จีลี่จะสามารถรักษาระดับราคาที่น่าดึงดูดใจนี้ไว้ได้หรือไม่ เมื่อถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนผ่านไปสู่การผลิตในประเทศหรือ ซี เค ดี
ที่เป็นการนำชิ้นส่วนเข้ามาประกอบในไทย
และภาพรวมของตลาด อี วี จะเปลี่ยนไปอีกครั้งอย่างไร เมื่อมาตรการสนับสนุนเหล่านี้สิ้นสุดลงค่ะ